สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Richteam ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมา อัปเดตการถอนเงินนะครับกับแอปแอปหนึ่งนะครับสำหรับแอปนี้เนาะก็สามารถทำฟรีได้นะครับแล้วก็เป็นการถอนเงินเข้าธนาคารเนาะแล้วก็แอปนี้เนี่ยรองรับแค่ระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจเนาะก็ลิงก์ในการดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับใครสนใจก็สามารถมาเก็บฟรีแล้วก็ถอนเงินเข้าธนาคารได้เลยนะครับสำหรับยอดในการถอนในวันนี้นะครับก็ อยู่ที่สองร้อยบาทด้วยกันนะครับแต่ว่าเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยยอดของทุกคนนะครับการถอนเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหรือว่า สิบเค ด้วยกันนะครับ สิบเค หนึ่งร้อยบาทนะครับคราวนี้ยอดของผมเนี่ยเหมือนผมมันถอนไปเรื่อยๆนะครับยอดมันก็เลยปรับมาเริ่มต้นอยู่ที่ อ่าสองร้อยเอ้ยอยู่ที่ ยี่สิบเค นะครับหรือว่าสองร้อยบาทนะครับซึ่งการถอนตรงนี้นะครับเราเนี่ยจะต้องมียอดคงเหลือเนี่ยอย่างน้อย ห้าพัน ห้าพัน คอยนะครับหรือว่า ห้าพัน ชิปเนาะซึ่ง ห้าพัน ชิปเนี่ยก็มีมูลค่าเท่ากับห้าสิบบาทด้วยกันนะครับก็ถ้าเกิดจะถอนหนึ่งร้อยนะครับก็ต้องมีขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะเพื่อให้มันเหลือชิปอีก ห้าสิบบาทนะครับเพื่อเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมในแอปนี้ต่อนะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็กดตกลงเพื่อทำการถอนเงินไปเลยนะครับสองร้อยบาทเนาะถ้าเกิด อ่ามันเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาบิลมาแปะให้ดูในคลิปนี้นะครับส่วนการดูประวัตินะครับในการถอนนะครับก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ายอดที่ขึ้นสองร้อยบาทตรงนี้กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะครับถ้าเกิดเข้าเดี๋ยวก็เอาบิลมาแปะให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเจ้าแอปนี้นะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดติดตั้งแอปมาแล้วนะครับจะมีวิธีการทำเงินเข้าธนาคารอย่างไร หลังจากที่เราติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยนะครับการเล่นเกมในแอปนี้นะครับก็คือเริ่มต้นเนี่ยสำหรับคนที่เพิ่งดาวน์โหลดแอปมาเป็นครั้งแรกนะครับหรือว่าเป็นผู้ใช้งานใหม่นะครับเขาก็จะมีในส่วนของ รางวัลในการล็อกอินแต่ละวันด้วยนะครับก็จะมีทั้งหมดห้าวันด้วยกันนะครับซึ่งถ้าเกิดเราล็อกอินครบห้าวันตรงนี้นะครับเราก็จะได้ชิปมาประมาณ อ่าเจ็ดร้อยชิปนะครับซึ่งมันก็จะมีมูลค่าเท่ากับเจ็ดบาทเนาะสำหรับแอปนี้นะครับก็คือชิปมูลค่า หนึ่งหมื่น ชิปเนาะก็จะมีมูลค่าเท่ากับหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมีอยู่ ห้าพันเก้าร้อย ชิปนะครับก็คิดเป็นมูลค่าห้าสิบเก้าบาทเนาะคือทางแอปเนี่ยเวลาที่เราถอนเงินไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมเขาเนี่ยจะต้องให้เรานะครับมีเงินอยู่อย่างน้อย ห้าพัน ชิปหรือว่าห้าสิบบาทนั่นเองนะครับเพื่อเอาไปใช้เล่นเกมในแอปนี้ต่อประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็ หลักๆไอชิปที่ผมเหลือตรงนี้เนี่ยผมก็มาเล่นทีละนิดทีละหน่อยนะครับแล้วก็ สะสมให้มันครบร้อยเนาะแล้วก็ไปถอนเงินเข้าธนาคารประมาณนี้นะครับก็ เล่นยังไงก็ได้นะครับ <laughs> อย่าอย่าโลภนะครับผมก็เล่นแบบประมาณ ได้ห้าบาทสิบบาทก็เลิกนะครับนานๆเข้ามาเล่นใหม่อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับอันนี้เนาะก็ มันสามารถเล่นฟรีได้นะครับใครที่สนใจอยากเล่นฟรีก็ลองมาเก็บฟรีกันดูกับแอปแอปนี้ละกันนะครับก็สำหรับการถอนเงินนะครับก็บอกไปแล้วนะครับนี่การถอนเงินฟังก์ชันการถอนเงินก็จะอยู่ที่ อ่าด้านล่างตรงนี้นะครับอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้เนาะการถอนเงินเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับถอนเข้าธนาคารนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนการเล่นเกมตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปเล่นได้เลยนะครับผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเล่นเป็นเนาะสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นเนาะผมก็คิดว่าทางแอปเนี่ยมีสอนอยู่ด้วยนะครับยังไงก็ลองดูกันแล้วกันนะครับสำหรับเงินฟรีที่จะมาแนะนำเนาะก็เป็นแอปแอปนี้นะครับสมัครดาวน์โหลดใหม่นะครับก็สามารถมาล็อกอินเช็คอินรายวันนะครับเพื่อรับชิปฟรีเพื่อใช้ในการเล่นเกมแล้วก็เอาไปสะสมให้ครบหนึ่งร้อยบาทถอนเข้าธนาคารได้เลยนะครับอันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงอีกคลิปหนึ่งประมาณสักสามทุ่มหรือว่าสี่ทุ่มนะครับเดี๋ยวก็จะมาอัปเดต การถอนเงินกับอีกแอปหนึ่งนะครับแล้วก็มีกิจกรรมแจก True Money Wallet ด้วยนะครับยังไงใครที่ รอซอง True Money Wallet จากผมอยู่นะครับยังไงก็รอติดตามอีกคลิปหนึ่งได้เลยนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบนะครับแล้วก็สามารถหาเงินฟรีจากแอปพวกนี้ได้นะครับวันนี้ไปแล้วครับก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe เนาะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Richteam ด้วยนะครับเวลาผมมีการอัปเดตแอปหรือว่าเว็บไซต์ในการหาเงินใหม่ๆเนาะรวมถึงมีการจัดกิจกรรมแจก True Money Wallet นะครับเพื่อนๆจะได้ถูกแจ้งเตือนเป็นคนแรกนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ